เอาเลยเหรอเอาละโอเค <laughs> เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปตัดใช้เนี่ยตอนที่แบบว่ากำลังอ่านบทเนี่ย
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับ
ครับ
ที่ Pocket 3 ตัวนี้นะครับ เปิดตัวออกมาเนาะก็จริงๆผมใช้บ่อยมากๆนะครับ
อืม
ทุกอาทิตย์ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การใช้งานแล้วก็สิ่งที่อยากแนะนำกับคนที่คิดจะซื้อ DJI Pocket 3 ตัวนี้นะครับ
ครับ
หลังจากใช้งานมา 4 เดือนกับรายการ Saturday Talk
อืม
รายการที่ไม่ถ่ายวันเสาร์และไม่ลงวันเสาร์นะครับ
คอนเซ็ปต์ดีเนาะ
ผมเฟิร์สครับ
ครับเห็นจากเพจวิทวิทย์ครับ
ครับผมก็นั่นแหละเราจะมาพูดเรื่องหนึ่งก่อนก็คือเราชอบไม่ชอบยังไงบ้างเอาไปหินก่อน
อืม เอาส่วนตัวเลยนะ
ใช่
พี่ชอบมันมากๆเลย
ทำไมไม่ซื้อ
ก็เฟิร์สซื้อแล้วพี่จะซื้อทำไมวะ แล้วเวลาเราถ่ายรายการเราก็ถ่ายด้วยกันตลอด
อ่า
อ่ะคืออย่างแรกเลยคือมันทำให้เวลาเราไปถ่ายนอกสถานที่อ่ะเรากังวลน้อยลงเพราะปกติเวลาเราเอากล้องไปเราจะต้องเอากล้องเอาไมค์เลือกเลนส์ไปเดี๋ยวเลนส์ผิดระยะหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างแล้วมันทำให้เวลาไปถ่ายงานแล้วอ่ะพี่ว่าเราเหนื่อยเกินไปที่จะถ่ายเพราะงั้นเวลาถ่ายอ่ะเราเลยมีหลายครั้งอ่ะที่เราแบกกล้องกันไปแล้วสุดท้ายเราก็แบบกินข้าวดีกว่าเฟิร์ส
เออ เออ อืม อืม เออเข้าใจมันแบบมันมีนู่นมีนี่ไปหมดอะไรเงี้ย
ประจำ ใช่แต่ตั้งแต่มี Pocket 3 เนี่ย
อืม
Saturday Talk ถี่ขึ้นแบบมากมาก
ใช่ ถ้าคุณไปดูใน playlist Saturday Talk ของช่อง The Peak ก็จะรู้สึกว่ามันมาเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเราทำเหมือนรายการสัมภาษณ์กันเงี้ยก่อนที่จะมีชื่อ Saturday Talk อีก
เออ
แล้วก็หายกันไปเลยเพราะเรารู้สึกว่า
มันเหนื่อย
เหนื่อยที่จะต้องเซตกล้องเซตอุปกรณ์อะไรแต่ว่าตั้งแต่ลองดู
ใช่
list ตั้งแต่เดือนตุลามาเดือนแต่ละปีที่แล้วมาใช่ไหม
อ่ะ
Saturday Talk ถี่มากเพราะว่า
ประมาณ2อาทิตย์ครั้ง
ใช่เพราะว่ามันแค่ตั้งถ่ายแล้วพูดเลย มันเร็วขึ้น
เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะโอเคแหละคุณภาพคุณภาพมันอาจจะไม่เหมือนกล้องใหญ่ที่เราใช้กันเหมือนตอนนี้
ใช่
แต่มันคือเราเชื่อว่าทุกคนมันไม่ได้โฟกัสในด้านของคุณภาพมากขนาดนั้นแล้วช่องเราคือจะบอกว่าไม่เน้นคุณภาพเลยก็ไม่ใช่แต่ก็จะเน้นในสิ่งที่งานลูกค้าหรือสิ่งที่มันจะต้องเป็นเน้นจริงๆแต่พวกเล่าเรื่องอ่ะเราใช้ความสำคัญกับคอนเทนต์มากกว่าคุณภาพของวิดีโอ
อืม ใช่ อืม ใช่
นะครับ
เพราะงั้นตัวเนี้ยในคุณภาพที่เรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วกับไซส์ที่มันเรารู้สึกว่าเนี่ยคือไซส์ที่ดีมากๆ
เราสามารถพกไปได้แล้ว
อืม
ซึ่งจริงอ่ะเราให้ดูก่อนจริงๆมันเท่านี้เองนะ
ใช่
อันนี้คือต่อแบตเตอรี่แพ็คเพิ่มนะครับ
อืม ครับ
มาถึงฝั่งผมบ้างมีอะไรอยากเสริมไหม
อืม ของพี่ได้ละของเฟิร์สเลย
โอเคของผมมาถามว่าชอบไม่ชอบยังไงก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแต่ชอบมากๆอย่างที่พี่หินบอกครับว่ามันช่วยทำให้เราสามารถทำคอนเทนต์ได้ง่าย
ใช่
มากยิ่งขึ้นและที่สำคัญคือทุกที่มากยิ่งขึ้น
อืม
ผมขอพูดกล่าวในการล่าสุดผมกลับมาจากญี่ปุ่นใช่ป่ะ
อ่ะ
เราเชื่อว่าถ้าเราใช้กล้องใหญ่อะเราจะไม่มีความแบบรู้สึกว่าอยากทำคอนเทนต์อะไรเลยแต่เราไปญี่ปุ่นอะเราเอาแค่
อืม อืม ใช่
The Peak อะเราถ่ายได้ 6 คลิป
อื ม
First Vlog อีก 3 คลิป
ใช่
ไปดูกันได้นะครับไม่ได้มี playlist แต่ก็ไปดูกันได้เดี๋ยวให้ซาแปะไว้ปึ้ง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 แล้วซาก็จะมาถามผม
อืม อ๋อ เดี๋ยวเสริมเรื่องหนึ่งจากที่เฟิร์สไปญี่ปุ่นมาสิ่งหนึ่งที่ Pocket 3 ทำได้คือเราสามารถยื่นให้คนอื่นถ่ายได้
ใช่
ทันทีเลยโดยที่แทบจะไม่ต้องสอนอะไรเขาเลยแค่บอกเขาว่าเล็งมาที่เราก็พอ
ให้มันตรงใช่แล้วก็มี
อืม
first จริงๆก็บอกมี first บอกอีก 3 คลิป
อืม
มีรีวิวแจวที่ลงรีวิวไปแล้ว
อืม
ยอดดีมากนะครับแล้วก็คนถาม IG เพื่อนผมเยอะมาก
ครับ
ครับแล้วก็มีรีวิวโรงแรมฮะไม่ใช่
น้องแทน <laughs> เอาเหรอ
เพื่อนผมมีโรงแรมอัปป้ามีอีกคลิปหนึ่งผมจำไม่ได้ละนั่นแหละนะครับเดี๋ยวพี่มี6คลิปซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันทำงานง่ายขึ้นมากๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ส่วนตัวค่อนข้างจะชอบแต่ถามว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมไม่ชอบหรือจริงๆมันทำไม่ได้มีอะไรบ้าง
อ่า อืม อ๋อใช่มันมีบ้าง
ก็ต้องบอกว่าอ่ะอย่างแรกเช่นต้องเข้าใจลักษณะของมันคือ1มันคือเลนส์20 มิล
อืมใช่
มันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการที่จะไปถ่าย insert มากขนาดนั้นแบบ insert จ๋าๆเลยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เว้ยเพราะ
อืมอืม
iPhone 15 Pro คุณภาพแม่งดีมาก
ครับใช่
กดคูณ 3 insert ได้ไม่มีปัญหา
อืม อืม
คุณภาพเอามารวมกันมันไม่ได้แย่เลย
ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้นะครับ
อีกข้อหนึ่งที่รู้สึกว่ามันอาจจะทำได้กลางๆไม่ได้เป็น Top Performance ก็คือการถ่ายในที่มืด หลายครั้งเราจะรู้สึกว่าเราจะเลี่ยงการถ่ายในที่มืดกับกล้องตัวนี้
ซึ่งจริงๆสำหรับผมผมโอเคนะ
อืม
เพราะว่ามันก็เซ็นเซอร์1นิ้วแล้วถ้ามันมืดกว่านั้นส่วนตัวคิดว่าก็คงไม่ได้ถ่ายอ่ะ
อืม ใช่เพราะมันก็คงไม่เห็นหน้าแล้วแบบคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
หรือแบบอย่างมากก็พกไฟไปตัวหนึ่งผมโอเคกับสิ่งนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
เนาะ
กับ อีกอย่างหนึ่งคือไม่เป็นข้อเสียแต่ว่าเป็นข้อหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเราสามารถเอามาเป็นประเด็นคุยกันได้ก็คือมันไม่ได้ลิกอุปกรณ์ได้เยอะเท่ากล้องใหญ่ ไม่ได้เป็นข้อเสียนะแต่หมายถึงว่า
เราต้องเรียนรู้และเข้าใจมัน
อ่า ใช่คือแค่เราเข้าใจว่ามันลิกอะไรได้บ้างมันติดอุปกรณ์เสริมอะไรได้บ้าง
ใช่ และละอุปกรณ์เสริมของมันโอเคแหละมันอาจจะลิงก์กับพวกอุปกรณ์
อืม
Action Cam ได้มันจะมีอะแดปเตอร์เนาะแต่จริงๆก็ต้องบอกว่ามันจะมีไอ้พวกเนี้ยครับคือเป็นฟิลเตอร์ที่เป็น
อืม
magnetic อันนี้ของ KNF เขาไม่ได้สปอนเซอร์คลิปนี้
อืม ครับ
แต่เขาส่งให้ผมใช้
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน work เว้ยมันดีเว้ย
อืม
ของเขาอ่ะมันมีหลายอย่างอย่างแรกอันนี้คืออะไรนะเป็น
อืม
CPL ซึ่งอันแค่นี้ใช่ป่ะเราเปิดกล้องก่อน
ครับ
เนี่ยเห็นกล้องใช่ไหม ขึ้นให้มันเงาๆหน่อยเราแปะไว้เว้ยแล้วนี่คือ
อืม
CPL ละ
ใช่
จบแล้วข้อดีที่ดีกว่าของ DJI เลยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามคือฟิลเตอร์มันบางมาก
อืม ใช่
ทำให้สมมุติเวลาเราปิดอะ ปุ๊บอยู่ไหนปุ่มนี้ใช่ป่ะ
อืม
เราปิดอะมันปิดให้เลยเว้ยซึ่งถ้าเป็น
อ่า
DJI อะมันจะติดแล้วมันก็จะหลุด
ใช่
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เฮ้ย KNF มันทำได้ดีมากแล้วก็บอกว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่เจ้าตัว
อืม
CPL ตัวนี้
อืม
ผมมีตัวนี้คืออะไรอะ
เป็น ND
ND8 นะครับ
อืม
แล้วก็มี ND4
อืม
แล้วจริงๆมันมีอะไรอีกอันนึงนะ อ๋อ อีกอันนึงที่ KNF มี
มิส
Black Mist
มิสฟิลเตอร์
ใช่ ซึ่งจริงๆถ้า KNF อะติด Black Mist สัก1:8 มันก็จะได้นวลๆ แต่ detail ยังดีอยู่นะ
อืม
ก็ดีครับ ก็ลองไปดูสำหรับฟิลเตอร์ KNF
อืม
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อฟิลเตอร์ KNF ไว้ให้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แนะนำคุณภาพถามว่าสุดกราฟไหม ไม่สุดครับ แต่ดีพอในการใช้งานสำหรับ Pocket ละไม่ต้องห่วงเลย
ใช่
เนาะ
ไปลองดูกันได้
ก็ ฝากเอาไว้สำหรับเจ้าตัวฟิลเตอร์ KNF นะกันนะครับ
อืม
เรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงมีอะไรที่อันนี้ไหมผมจะพูดถึง2อันสุดท้ายละ
อ่าไปได้เลย
ไปได้เลยเนาะ
โอเค
หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราจำเป็นจะต้องซื้อตัว combo เว้ย
อ่าตอนแรกๆเราก็เป็นเราก็รู้สึกว่าก็ซื้อ combo ก็จบไปเลยดีกว่า
จบ ซึ่งโอเคแหละ ความคุ้มค่า combo มันดีมากๆ คือ 20,900
อืม อืม
บาท แล้วก็ตัวธรรมดา 17,999 ซึ่งจริงๆ ทุกวันนี้ก็กด Shopee กันลดไปอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
จริงๆ ประเด็นที่เราอยากจะพูดถึงเลยคือ คุณลองดูความจำเป็นของคุณดูก่อนว่าคุณจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เหล่านั้นไหม
อืมอืม
ผมมี combo นะ แบตเตอรี่แพ็คตัวเนี้ยมันดี แต่หนักและช้าๆ
อืม
ให้กล้องตัวนี้มาก
อืม ใช่
นะครับ อันนี้คือประเด็นของมัน
อืม
2 ไมค์คุณจำเป็นจะต้องใช้ไมค์จริงๆไหม หรือคุณลองไป test ไมค์ตัวนี้แล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่ามันดี คุณก็ไม่ต้องซื้อไมค์เพิ่มก็ได้
อืม ใช่
หลักๆอ่ะมันจะเป็นเจ้าตัวแบตเตอรี่ clip กับเจ้าตัวไมค์ซึ่งลองดูกันเอาเองนะ ส่วนตัวจริงๆผมแทบไม่ใช้ตัวนี้ด้วยซ้ำ
ใช่อ้อเรื่องไมค์เสริมหน่อยคือนอกจากมันจะมีไมค์ของ DJI มาให้แล้วอะหลังๆอะเราลองเอาไมค์อื่นมาติดกันอะแล้วกลายเป็นว่าหลายตัวเราชอบไมค์ตัวอื่น
เมื่อวานอ่ะเมื่อวานเว้ยเราพอดีเราเมื่อวานเราใช้ Hollyland อ่ะ
อ่าใช่
คือด้วยความที่ตัวเนี้ยมันมีช่องเสียบ USB ด้านหลังใช่ปะแล้วก็เสียบเราใช้งานได้เลยโดยที่ไม่มีปัญหา
อืม อืม
ไม่มี config ใดๆเลยสามารถใช้งานได้เลย
ใช่
คือเจ้าตัว Hollyland Lark M2
M2
ก็เสียบ USB-C ด้านหลังแล้วก็ต่อไมค์แล้วไมค์มันเล็กน่ารักกว่าของ DJI
ใช่แล้วก็
โอเคแหละคุณภาพ Quality มัน record ไม่ได้แต่มันเล็กแล้วมันน่ารักแล้วมันมีประโยชน์กว่าใช่แต่โอเคแหละถ้าคุณมี
อืม มันน่าพกกว่าเออ
DJI ไมค์เพิ่มคุณอยาก2ตัวคุณต่อบลูทูธเข้าตัวนี้ได้เลย ไม่ได้มีปัญหาก็สามารถทำงานนะครับได้เช่นเดียวกันนั่นเอง
ใช่ จริงๆอันนี้เป็นเรื่องน่าอวดของมันนะว่ามัน
ก็
compatible with แบบไมค์แทบจะทุกยี่ห้อทุกรุ่น
ใช่ใช่ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับของเจ้าตัว
อืม
DJI Pocket 3 นั่นเองก็
โอเค อืม
หลักๆ อยากให้ลองดูความจำเป็นของตัวเองว่า เฮ้ย มันจำเป็นไหม ส่วนตัวไม่ได้ impress มากกับการซื้อ
ใช่
combo ถ้าไม่ได้ซื้อไม่ได้ใช้ครบเซต
อืม ใช่
ไมค์ผมได้ใช้บ้าง เพราะว่าด้วยความงานอะแต่บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยถ่าย
อืม
vlog นู่นนี่ถ่ายลูกเล่น มันไม่ได้เอาไมค์ไปติดลูกอยู่แล้วอะ
ใช่ใช่มัน
มันใช้ไมค์ในตัวค่อนข้างโอเค แล้วแบตเตอรี่ชาร์จช้า ผมอะคือผมด้วยความที่ไม่ได้ถ่ายนานมากใช่ปะเวลาไม่ได้ใช้ผมก็เสียบ
อืม
power bank PD จบ
ใช่
ชาร์จไม่เกิน 20 นาทีเต็ม
อืม
นะครับ ประมาณนั้นสิ่งสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือหวังอะไรกับตัวใหม่
ครับ อืมของพี่มีเรื่องหนึ่งก็คือเวลาเราถ่ายแนวตั้งอ่ะมันไม่ได้หมุน gimbal ให้เป็นแนวตั้งใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวให้ดูเปิดนี้ใช่ไหมครับ
อืม อ่ะ
มันจะเป็นการ crop ด้านตรงกลาง
ครอป ใช่ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็น gimbal แล้วอ่ะมันควรจะหมุน
ได้
ได้ใช่
ซึ่งส่วนตัวผมถ้ามันได้ก็ดีแต่โดยเอเวอเรสส่วนตัวแล้วก็ด้วยความที่มันเหลือ
อืม
3K อ่ะสำหรับผมนะพอใช้งานไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม อืม
แต่เราก็เข้าใจแหละถ้ามันมีดีกว่านี้หรือแบบมันมี
ก็
option ที่ถ้าถ่ายแนวตั้ง 4K ได้ก็จะ
จะดีกว่านี้ใช่
happy กว่านี้อะไรอย่างงี้นะครับแต่ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาแต่มีก็ดี
อืมของพี่น่าจะเป็นเรื่องของระยะเลนส์มากกว่าพอมันแบบไม่พอมันเป็นการ crop แทนอะระยะเลนส์20ตอนแนวตั้งพี่รู้สึกว่ามันแคบไปหน่อย พี่อยากให้มันแบบหมุนฟึบแล้วยังเป็น20ในแนวนอนอยู่ เอ้ยเนี่ยอยากให้มันเป็น 20ในแนวตั้งอยู่
ในแนวตั้ง ใช่
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะ mention ถึงสำหรับส่วนตัวที่อยากได้เพิ่มก็คืออยากได้เลนส์สัก2ระยะ
อ๋อ
เอางี้มันจะมีเลนส์
อืม
Leica ตัวหนึ่ง
อืม
ที่มันสามารถปรับถ้าผมจำไม่ผิดคือ28 35แล้วก็50แต่มันจะเรียงเป็นแบบ35
อืม
28แล้วก็50
อืม
ซึ่งถ้ามันคือจริงๆผมอยากได้สัก35อีกสักระยะหนึ่งเป็น20แล้วก็35 โดยที่ไม่ใช่ digital crop
อ่าสวยเลย อืม
เราจะ happy มากๆแล้วก็แต่เซ็นเซอร์1นิ้วผมโอเคนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ถ้ามันใหญ่ได้ก็ดีมันน่าจะตัดการทำงานของหลายๆงานไปได้ประมาณหนึ่งเลยแต่ไม่เป็นไรล่ะเรารู้สึกว่าถ้า
ใช่ ใช่
form factor เนี่ยเราแค่อยากได้ระยะเลนส์เพิ่มพอละไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
อืม ครับ
ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับสิ่งที่อยากจะพูดถึงกับการใช้ DJI Pocket 3 ตัวนี้เนี่ยใช้งานมาประมาณ4เดือนณวันนี้ที่เราถ่ายคือต้นเดือนมีนาคมนะครับประมาณนี้
ครับผม
ก็ไม่ได้มีอะไรละมีอะไรอยากเสริมไหม
หมดเรียบร้อยจริงๆก็คือเป็นกล้องที่ใช้สนุกใช้ดีผ่านมา 4เดือนแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าจะเก็บมันเข้ากลุ่มตอนแรกเฟิร์สกะว่าเฮ้ยซื้อมาก็คงแบบเออเดี๋ยวก็คง
เนาะ ใช่ครับ ไม่ผมกะว่าซื้อเพิ่ม
เอาละมีแผนจะซื้อเพิ่มด้วย
แต่ ใช่แต่เรากะว่าจะซื้อแค่ตัว standard เพราะรู้สึกว่าในสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาเราอย่างหนึ่งต้องบอกว่าผมมี
อืม
DJI Mic 2 ที่เป็น combo ใหญ่อยู่แล้ว
อืม ซึ่งมัน compatible with ตัวนี้อยู่แล้ว
ใช่เราก็ไม่รู้สึกว่าเราจะมีเซตใหญ่2เซตไปทำไม
อืม
แต่ด้วยความปัญหาเดียวที่ผมไม่ได้ซื้อ
อืม
ไม่มีตังค์เลย
ก็ปัญหาเดียวกันนี่หว่า
แต่คือโอเคแหละ
อืม
สุดท้ายถ้ามีโอกาสที่มันต้องใช้2ตัวก็คงซื้อไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นถ้ามันต้องใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อืม
ประมาณนั้นแหละก็ใครที่ใช้ Pocket 3 อยู่มีปัญหาอะไรชอบไม่ชอบยังไงก็พูดคุยกันได้สำหรับผมความคิดเห็นก็จะประมาณนี้พี่หินก็จะประมาณนี้เนาะ
ใช่ ครับผม
ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้ช่อง The Peak ด้วยแล้วก็ฝากติดตามรายการ Saturday Talk
ครับ
ที่ช่อง The Peak นี้แล้วก็ฝากติดตามพี่หินด้วยที่ไหนครับ
ครับผมที่ Facebook Page นะครับวิทวิทแล้วก็วิท Channel YouTube วิทวิทพลอตนะครับ
นะครับก็ฝากกันไปด้วยครับประมาณนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บาย